แต่จริงๆมันอาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างเอกชนในสถานประกอบการในปัจจุบันอย่างนี้ครับประกันสังคมมีการครอบคลุมถึงคนที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างในปัจจุบันอย่างไรบ้างครับ
ค่ะประกันสังคมก็คิดถึงตรงนี้นะคะเราเราคิดตั้งแต่ลูกจ้างที่เคยเป็นลูกจ้างแล้วออกจากการเป็นลูกจ้าง แล้วเขาคิดว่าสวัสดิการของประกันสังคมเขาอยากได้เขาอยากสมัครต่อเราก็จะมีอีกผู้ประกันตนหนึ่ง ลูกจ้างในสถานประกอบการเราให้ชื่อว่าผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามอันนี้จ่ายเงินสมทบตามกฎหมายกำหนดหรือเรียกว่าภาคบังคับ ทีนี้ ต่อมาคือผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าก็คือคนที่เคยเป็นมาตราสามสิบสามแล้วก็ออกมาจากระบบอาจจะด้วยเกษียณ นะคะหรืออาจจะเรื่องเอ่อฉันอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ฉันออกมาจากระบบสามสิบสามแล้วล่ะ เราให้เฉพาะคนที่เคยอยู่ในสามสิบสามนะคะคนเป็นสามสิบเก้าเรามีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเบี้ยมาอย่างน้อยสิบสองเดือน ก่อนสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามต้องจ่ายเบี้ยอันที่หนึ่งคือจ่ายเบี้ยมาแล้วสิบสองเดือนอันที่สองคือจะต้องมาสมัครเป็นผู้ประกันตนภายในหกเดือนนับแต่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนจากการเป็นลูกจ้างของสถานประกอบการอ่าอันนี้คือสมัครใจคำว่าสมัครใจคือคุณจะสมัครก็ได้ไม่สมัครก็ได้ถ้าคุณสมัครแล้วคุณต้องจ่ายเงินสมทบกับเรานะคะเราตั้งเงินขึ้นมาเราจะไม่ดูฐานเงินเดือนเก่าของทุกคนเลยนะคะเราล้างบัญชีเงินเดือนคุณทั้งหมดเลยแต่เราตั้งเงินเอาไว้ว่าฉันจะมีเงินตั้งเป็นโจทย์เอาไว้ ว่า สี่พันแปดร้อย บาทเงินที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเอา สี่พันแปดร้อย แล้วก็คูณด้วย เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มาของคำว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจะให้การดูแลอยู่หกสิทธิประโยชน์ หกสิทธิประโยชน์นี่คือตัดว่างงานเพราะคุณไม่มีนายจ้างเราจะไม่ให้คุณจ่ายในสิทธิประโยชน์ที่คุณไม่ได้ใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการแฟร์กับผู้ประกันตนด้วยหกสิทธิประโยชน์นี่มันจริงๆมันคือ สี่จุดห้า พอมาบวกกันแล้วก็เราต้องคูณสองเพราะคุณไม่มีนายจ้างค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยจ่าย
ไม่มีนายจ้าง
เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย ก็คือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท นี่คือผู้ประกันตน ที่งอกมาเพิ่มอีกคนคือมาตราสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านี่ถ้าใช้สิทธิ์แล้วนะคะก็อย่าทำให้หลุดสิทธิ์เพราะว่าเมื่อหลุดสิทธิ์แล้วเนี่ยจะกลับก็เป็นสามสิบเก้าไม่ได้อีกแล้วเพราะอะไรคะเพราะคุณจะต้องมาจากสามสิบสามก่อนนั่นเองนะคะ
คำว่าหลุดสิทธิ์นี่สมมุตินะครับบอกว่าผมลืม
อ่ะลืมจ่ายเงินสมทบ
ส่งเงินสมทบไปสักเดือนหนึ่งอย่างเนี้ย
ไอ้นี่ยังรอดอยู่ค่ะคือคือต้องบอกว่าในในฐานะที่ตัวเองเป็นอนุกรรมการอุทธรณ์ในสำนักงานประกันสังคมจะเห็นเยอะมากเลยค่ะว่าผู้ประกันตนหลายคนเลยที่เขาโอดครวญมาคือเขามาอุทธรณ์เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเราก็เข้าใจนะคะคือเป็นสมาชิกกับเรามาตราสามสิบเก้าแล้วเราอ่ะมีช่องทางให้จ่ายเงินโดยไม่ต้องยุ่งกับเราเลยคือเอาเงินเข้าบัญชีให้มาตัด บางคนลืมเอาเงินใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้เรามีเงื่อนไขเขาว่าถ้าเราจะตัดสิทธิ์ขึ้นหนึ่งจะต้องไม่จ่ายเงินสมทบสามเดือนติดต่อกัน พอเดือนที่สี่จบแล้วนะคะเออถ้าสามเดือนติดต่อกันไม่จ่ายนี่หรือไม่มีเก้าในสิบสองในสิบสองเดือนอ่ะถ้าคุณมีแค่แปดเดือน ก็โดนตัดจะโดนตัดอยู่สองเงื่อนไขนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะจะย้ำว่าใครที่เป็นสมาชิกมาตรา สามสิบเก้า นะคะดูเงินที่เราใส่เข้าในบัญชีด้วยอย่าให้ขาดนะคะหรือว่าถ้าไม่ไม่ชอบวิธีนั้นก็จ่ายเงินเป็นรายเดือนเราให้ไปจ่ายในเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วไปไม่ต้องมาที่สำนักงานประกันสังคมอันนี้ก็ได้จะต้องมีวินัยนะคะในการจ่ายอย่างที่บอกออกแล้วก็กลับเข้าไปยากพอสมควรค่ะ
ทีนี้ถ้าตามมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยครับ
ค่ะ
สิทธิประโยชน์เจ็ดสิทธิประโยชน์นี่จะเหลืออยู่
หก
หกใช่ไหมครับก็คือว่างงานจะไม่มี
ไม่มีว่างงานค่ะ โดยฐานเงินที่ใช้ในการคิดสิทธิประโยชน์อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แล้วทีนี้ อ่านะคะมันก็ต่างกันแล้วไม่ใช่
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วค่ะเพราะว่าเราดูตามฐานจริงที่คุณนำส่งเงินสมทบ
แล้วถ้าเกิดโอ้โหมีคนฟังแล้วบอกว่าโอ้โหสิทธิประโยชน์มันดีมากเลยสนใจแต่ไม่เคยเป็นลูกจ้างเลยอยากจะเข้ามาสู่ประกันสังคมได้ไหมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ทำงานอิสระแต่อยากได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมต้องทำอย่างไร ติดตามได้จาก ThaiPFA Talk ใน อี พี ถัดไปครับ